โบยเลิศสะแมนแตนเลยหิมาบาทที่นี่ อาหารสุดยอด อาหารวิตามิน ไวตามิน อาหารตามวัยคือว่าล่ะ อาหารวัยทอง หิมาบาทที่นี่ผลไม้ของหวานมาเหมิดมาครบชุดเลย หิมาหิมาเบิ่งเอามีอีหยังแน่ใจพี่น้อง วันนี้จ้ะพี่น้องสุขุสุขคนสบายดีกันบ่จ้าคอยก็สบายดีอยู่ Hello everyone, how are you? For me, I'm okay every day, every minute. Come enjoy me, have food and have sweet. หิมาบัดที่นี่มากินน้ำกันบ่หนูชื่อชมมากับพี่ละมากับไทย หนูชื่อไทยมากับพี่ละมากับชม หนูชื่อพี่มากับไทยละมากับชม Happy ละสแมนแตน Happy ละสแมนแตน Happy ละสแมนแตน มาสิมามา Happy ละสแมนแตน มาสิมามา Happy ละสแมนแตนโบยละสแมนแตนเลย <laughs> เอาไหนก่อนมาที่นี่ลุย ลุยนะคะโบยเอาไหนก่อนเอานี่ก่อนเห็นบ่นี่ เอาของหวานก่อนเนาะของหวานก่อนหรือสิเอาของข้าวก่อนเอาของหวานก่อนก็ได้อะ มันเลิศ มันเลิศอีหลี เลิศเหมือนกันเลย Happy Friday, Happy Friday ออสเตรเลีย เลิศ แซ่บ เลิศ พับสิกัน ทำกับแม่นักขี้ แซ่บ เลิศ เงียบคัก มื้อนี้วันศุกร์ออสเตรเลีย Happy Friday Happy Good Friday in Australia today. อันแบบว่าร้านค้าปิดหมดแล้วเด้ ร้านค้าปิดหมดเลย ปิดทุกอย่างทุกแนวเลยมื้อนี้ทุกคนแบบว่าอยู่แต่บ้านบ่เฮ็ดงานเฮ็ดการ ร้านค้าปิด บ่ มันเป็นแบบว่ามื้อหยุดของเขาไง พุ้นน่ะ บู๊ย พุ้นน่ะ โอ้ ลอกง่ายบ่ เลิศ หวาน แซ่บ แบตหมดเดี๋ยวแป๊บนึง เสียบแบตก่อน มาแล้ว เสียบแบตแบตหมดแบตหมดดีๆเลย เลิศ เพชรเซมอน ช่วงนี้เป็นหน้าเพชรเซมอนหลายครับ ซื้อมาไว้ ซื้อไว้กินตัวใหญ่10 20หน่วย เอาแบบสิเลยจะเอาแบบนิ่ม แบบนิ่มบ่แซ่บมันบ่กรอบ แบบนี้มันกรอบนะ แซ่บ แต่น่าแซ่บ ต้นงาม แซ่บ กรอบ อาหารเที่ยงนั่นนี่ ประโยชน์ มีประโยชน์ อืม เออกรอบปะ กรอบมากแซ่บพอหวาน แคลก็ดี แขวนะบางทีมันก็บ่ดี กินแซ่บกินนอนจะกัดโผงแก้มเจ้าของ เลือดแตกสะไส้ บ่ดีบางทีอ่ะ พี่น้องเอ้ยจับ